เดี๋ยวมาดูศิษย์เอกของโทนหนึ่งแต่ก่อนครับ เอ่อมิมล้อเหล็ก Channel จะขึ้นในที่สูงสูงชันๆครับ ในท่าที่ถูกต้อง ต้องขึ้นแบบนี้ ดูไว้ครับดูไว้ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้ ถูกต้องไหม เออไงหลังซะเนาะ เดี๋ยวจะมีคนคอมเมนต์ว่าโอ้ขึ้นแค่นี้จิ๊บจิ๊บไม่ต้องเอามาลงหรอก <laughs> พื้นพื้นประมาณนี้นะ แต่เราก็จะให้ดูแหละ อะไรที่มัน ที่มันถูกต้องเราก็จะให้ดูครับโอ้พุงกีทำไมมันหลวมแต่ว่า ต้องเปลี่ยนสลักใหม่ด้วยนี่ หลวมมาก อะไรนะ สลักหลวม ต้องต้องซื้อสลักใหม่ เราต้องถอดถอดสลักไปซื้อใหม่ครับ
คนใหม่มาเนี่ย
คนขับคนใหม่
ทดลองใช่ไหม
ใช่
ขาแรกใช่ไหม
รุ่นทดลอง กว่าเดินลุยเลยอะ
ก็เป็นร้านก็เป็นก็
นี่เอาเอามาดูจุดนี้ครับ เฮ้ยเขาทำไงวะ เฮ้ยอย่าไปใกล้นะเว้ย สลักมันหลวมครับโอ้ย มันยืมแล้ว ให้มันผ่านฤดูกาลนี้ไปก่อนเดี๋ยวจะเปลี่ยนซีลใหม่ มาดูตอนลงครับตอนขึ้นเราดูแล้ว ต่อไปมาดูตอนลงลงในที่ชันๆครับ ลึกประมาณสองเมตร ชันไหม ลงแบบถูกวิธีครับผู้มีประสบการณ์มากกว่าสามสิบปีครับ โอ้ยตัวนี้ตัวนี้มัน อัดตึงเกินนะเนี่ย ฝั่งเนี้ย แท็กมันตึงเกิน เดินแล้วมีเสียงดัง อ๋อ มีการ เออ ต้องเอาใจครับ เป็นไหมเนี่ย ห่างหายไปประมาณ เจ็ดแปดปีแล้วครับที่ไม่ได้จับ เฮ้ย ใครสอนมาว่าทำแบบเนี้ย แท็กตึงเยอะก็ไม่ดีนะ ต้องให้แบบเนี่ยหลวมๆขนาดเนี้ยกำลังพอดี ตรงนี้เสร็จแล้วครับ สองร้อยเที่ยว ทำทางด้วย งานปากบ่อครับ ไม่รู้จะไปทางไหนต่อ <laughs> งานรู้สึกว่าจะ ร่อยหรอแล้วครับ ทำไปเรื่อยครับ มีก็ไม่มีก็จอด โอ้ยผมกี้ทำไมมันรวมแต่วะ รวมเยอะเลยเนี่ย ดูท่าลงครับ ลงที่ปลอดภัยครับ เดี๋ยวมาดูพุงกีกัน สลักมันหลวมหรือเปล่าไม่รู้ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราเก็บข้าวเก็บของก็ย้ายครับ ย้ายไปติดปีกก่อน ปีกเราหักไปข้างหนึ่ง <laughs> หูช้าง สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ